กินหา สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟ ฮะ
ปักมือ
ไอวี่พ่อกบบ่ที่จังกกมือไว้ไว้ <laughs> ให้ไปกัน มาเบิ่งมาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาลงทองลงถา <laughs> เปิดคลิปมากับเมียนเลยบ่ อิหยัง
ว่ามันกบแล้วหัน
ไส
คนจะถือนี่เสียงดังอุ๊บมาหนึ่ง
ไสมันเป็นจังไหน
มันห้อง
นะ
เหลือ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยว่ามันถือหลังกบไปแล้วบ่
มันถึงหลังมันใช่บ่มันกบปะล่ะ
โอ้ยตัวบกไงเลย
นี่
โอ้ยแม่ แม่
อุ๊บมาหนึ่ง
แม่ แม่ เออ
โอเคมาจับมาจับลูก
แม่ ตัวบอกไงเลยไอ้วี่แล้วยานกบแล้วมาแล้วมากล้าจับ
มันหนักกี่กระเดียม
วาด เนี่ยมาเบิ่งไม่กันไหนพี่
มันนี่นี่
อุ้ยมันตัวบอกไงหนึ่งแหม่
มันอันก็ยังหูปูมันอันไปไหม
อ๋อมันอันขี้ดินมันอันไว้อืมแล้วค่อยๆเงียบมันไป อุ้ยอุ้ยตัวบอกไงหนึ่ง พุ่นน่ะ
เห็นไหม
เห็นไหม โอ้ยน่ะเดี๋ยวรอ
มันทับมันทับตึกดังมันตี
รอคุณแม่ก่อนบ่แม่นบ่แม่นโอ้ยมันตัวบอกไงนี่แม่เดี๋ยวมาหุ่ยเลย
มันกบอะไรต้น
กบนั่นน่ะ บู๊ยมานแล้วบัดนี้
ยังไม่หุยเลย
เออเดี๋ยวหุ่ยเดี๋ยวรอแม่ก่อน ให้คุณแม่มาจับเด้อครับนี่ เป็นยังไงเกาะนายขี่ไก่เดียมมือ
เนี่ย ว่าได้ย่านดอกมันนักขี่กระเดียมมือ
<laughs> อันนี้ขี่ไก่เดียมมือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันจะเป็นก็ยังหู้หู้ปูแล้วมันอันไปไหม
อ๋อ อืม
อันอันลงไปมันก็ยังหู้ว่าเนี่ยแหละอะไรจับ
อืม
เป็นอุ๊บนึง
เปิดคลิปว่าท่านไหนจบอยู่ได้บางหันไหม <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
ไอ้แม่มาแก่มือกันนะ
วันนี้พาพี่น้องลงทงลงทาประสันบ้าวี่พอกบล่ะ
ไอ้แม่มาแก่มือกันนะ
เอาใจเย็นๆพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ บ่ได้ลีลาดอกพี่น้องรอคุณแม่มาจับก่อน
นี่เป็นไงมาจับเรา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 พันน้ำตัวหมูมัน
ต้น <laughs> แล้วลำพันน้ำตัวหมู่บ้าน หมู่บ้านน่ะได้กบใหญ่ยังซี่แหละบัดนี้บ่ได้หักขามันออกนะพี่น้องเสียดาย มื้อนี้เอิ้นคุณแม่มาอีกกัน มามามา ตัวบักใหญ่เลยแม่
ง่ายวะ
กบไง
ใช่ยัง
นี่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 มันอยู่ในอันที่ดินนี่
ค่อยเปิดนะจะเปิดให้เบิ่ง
มือเนี่ยเห็นปะ ตัวใหญ่นะ บุ้ย
อึ่งอ่างมา
ขี้ดินออกเบิ่งอึ้งอ่างจังไหน กบอุ้ยกบยักษ์บุนั่นบุ้ย
ฟองลมฟองลม
อุ้ยเมีย
ปาด
ปาดไปเอ็ดเลยเลย ปา
เก่งบ่พี่น้อง
ดโอ้น่ะ บ่ได้เอากบมายัดไว้เด้อนี่ <laughs> นี่แหละกบง่ายของแท้เอาเลยเมีย บู๊
โอ
ย้
เนี่ยเป็น
ป
โอ้ยตัวใหญ่กว่าห
ไงวันนี้
าดโอ้
มู่บ้าน
ยใหญ่กว่าหมู่บ้านอีกโอ้
มันทับถือบางไหนมันแหละมันยังดังมันห้องนะมันถอยลงไปอย่างนั้นไอ้
มัน
ตับออกตับไงมัน
มันห้องคือจั่งอีแม่ว่าเมื่อวานเลยเนาะเมื่อวาน
แต่ละง่ายมัน อู้
นี่นี่นี่มันเป็นจังซี่นี่
อืม
มันก็ยังหูปูไปแม่แล้วมันเอานี้มันดันไปสิไหม
ป๊าดเบิ่งใกล้ๆกันนะแม่โอ้ย
อืม
จั่งใดตัวใหญ่คักพี่น้องแม่ โอ้ยเหี่ยว
เหี่ยวยังบ่ทันสุดอยู่
เต็มโผงเลย
โอ้ยเหี่ยวแตกจากๆเลย
เพื่อ เออ
โอ้พอใจไหล
ใหญ่กว่าหมู่บ้านใหญ่กว่า
ยายพอใจ
คุณยายพอใจไหล
หมู่บ้าน
แต่เมื่อวานมันบ่ได้
เอาใส่ใส่ละ
เออ
ซะแล้ว
บาดนี้
เอ้าอันนี้ก็อยู่ในนี่
ปูกัดปูหนีบก็เลยเอาใส่ไว้ ป๊าดใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ใหญ่คักเนาะโอ
อืม้
ย
นี่ก็ตัวเมื่อวานอีก
โอ้
พุ่นน่ะโอ้ กำเอวเลย
ยายพอใจคุณยายพอใจ
น้องเนาะ พอใจหลาย
จับขามันนั่งแดงๆมันเป็นแดงๆกันน่ะ
ใช้ถืออยู่บ่
มันห่อแล้วอู้
อืม
ให้ยังห่อให้ยังไอ้ว่าแม่ว่ะกบหึงงูเนาะว่ะ
สมัยตะกี้อันนี้แม่ว่าไปหานำจั่งใดก่อแม่
ไปจับมันก็แท้
ไปจับนำกันแท้
เฮ้ย
บัดนี้บ่ทันถืออันไงมันแม่นบ่
เออบ่ทันได้ฮอดง่ายมันจับมันห่อง
มันฮ้องอูก
เออ
ก็สงสัยก็สิคือจั่งไอ้วีว่าหั้น
แม่มันห่องกันมันกันเหรอ
อืม
ฮ้องอูกนั่นนะ
แม่มันแล้วมันถอยลงไปไหม
อืม
อืม มันก็เลยว่าแม่นกบรึแม่นหยังแม่นบ่
โอ้ย
โอ้ยเห็นเลางัดออกให้เบิ่งว่าหั้นเหลืองอุ้ยหุ่ยอยู่ตู้ตัวบักใหญ่เลยเอิ้นคุณแม่เลย
โหง่าย อืม
ใหญ่แรงพี่น้อง
เจ้าฝ่ามือ
โอ้ยตัวใหญ่ส่ำฝ่ามือเนาะ ไปสมใจคุณแม่แล้วล่ะเมื่อวานเพิ่นร่ำฮ้อนอยู่
จ้าหามฮ้อนตัวจะว่าอยู่ไสบุมาลงในที่เลยล่ะ
<laughs> เมื่อวานกบออก <laughs> เอาไปหาต่อพี่น้อง
มันเป็นไงครับเป็นแบบที่ยัง
มันหันหัวไปทางใดก่อแม่ อ๋อ คุณแม่เลาว่ามันหันหัวไปทางใดหมู่มันสิอยู่ทางนั้นเพิ่นว่า แม่นบ่ล่ะบุ อันนี้บ่เป็นอันหาปูเลยบ่บัดนี้
หากูก็หาคือกันเลย
<laughs> โอ
หาปูหาสิ้ได้กบ
ก็ยังหูปูยังปล่อยปูเก่าๆมันหลับมันอันไว้ เป็นหูเก่าๆดอก
อืม
หูเก่าๆหรือมันก็ยังมันอันไว้ก็ยังหอยปูกันไว้
อ่ะสรุปไอ้วีเลาหมานกบผู้เดียวสามตัวเลยเด้แม่ บ่เคยพ้อไงกบเลยไอ้วีว่า
อืม
แต่ว่าหมานกว่าหมู่ สามตัวแล้วพี่น้อง
มันเจอไงกบเลย
นี่เด้
มันอยากพอไงเหรอมันเป็น
อ๋ออยากพ้อเป็นไงเลยนั่นนะ
เป็นไงเป็นฝาก็ยังให้เจ้าแก่ขึ้นมานะ
อ๋อคือจั่งอยู่ในคลิปหมู่เพิ่นน่ะนะ
อืม ก็เดี๋ยวว่าพี่น้องจังหวัดนี้
ไงกบ
อืม
หั้งบ่ได้พ้อคือจั่งเพิ่นจักเที่ย
นี่ผมบ่พอเพีย
มันจะพ้อแบบฟลุกฟลุก
มันก็แบบทุกๆเราว่าแม่นหรือครับบ้างเสียงหา ปูนข้างนอกเหรอ
อืม เอ้า กบอยู่แถวแถวไร่นี่พี่น้อง เมื่อวานก็ได้อยู่ไร่ข้างข้างกันนี่ อือ รูปูเถิกบ่นี่วิ อื้อ กองก้นโกดจูดคือเป็นตาเลิกแท้แม่
คือไปจ้างแม่มันถึงเลย
<laughs> ได้บ่ โอ้ เอาบักใหญ่หนึ่ง
ไปหลับ
พู้นคุอยู่พู้นสองหน่วย
มา
พี่แม่อยู่พี้สองรูใหญ่ใหญ่พี้แม่
เอองามเลยตัวนี้ตัวปู
อืม
ไอ้นั่นจังบ่ได้กินใต้
นี่ นี่อยู่นี่รูหนึ่ง อยู่หั้นรูหนึ่งสอง
ไปข้างหลัง
หั้นรูหนึ่งอยู่แซมเจ้าแล้วก็รูหนึ่งอยู่นี่ ง้อมาไร่เก่าแล้วครับ ไร่นี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยลึกแม่นบ่แม่
อืม
ดินคนง่ายนำเนาะ
แม่พบกัน
อือ ดินมันเพิ่ง น้ำมันเพิ่งบกนะพี่น้อง ตรงนี้เป็นจุดที่แต่กี้น่ะน้ำมันจะมี มันจะเขียนอยู่ไร่นี้เนาะน้ำ บัดทีนี้ อั่น มันเพิ่งบกไปนะครับ มันก็เลยแบบคนง่าย มันซุ่มน้ำทางล่าง แต่หั้นบ่ทันพ้อไงกบไร่นี้ พ้ออยู่นำไร่บ่าววีพู้น พู้นพ้อไร่พู้น อือ พ้อแล้วแป๊บเดียว นี่แม่รูหนึ่ง รูใหญ่ ตอดมาเรื่อยเรื่อยเอา ไคแหน่ว่าเปิดหาพ้อไปเรื่อยอยู่ครับ บ่คือไร่มื้อวาน <laughs> ไร่มื้อวานจั่งยาก <laughs> พ้อรูหนึ่งแล้วก็เคลียร์จนว่าบัดทีนี้ อือ แล้วบ่พ้อเมื่อย เมื่อยนำเคลียร์หา ส่ำแต่กี้ อั่น เขาเฮ็ดอิหยังเกาะแม่ เคลียร์เฟียงแหม สมัยนี้เขาเจ้าใช้รถอัดเอาเดะเนาะ สมัยแต่กี้ต้องเอาไม้ไปเคลียร์เฟียง เคลียร์เป็นกองกองแล้วก็เอารถไถ ไปขึ้นเฟียงใส่รถไถแล้วก็เอามากองเฮ็ดเป็นกองเฟียง แต่ว่าซุมื้อนี้เอารถอัดเฟียงแล่นลงไป แล้วก็ไปนำเก็บเอาก้อนเฟียงบัดนี้ เขาบ่ค่อยนิยมกองเฟียงแล้วมั้งครับพี่น้องซุมื้อนี้ มัน มันอันนี้นะ มันหลายอย่าง ไปกวาด ไปเก็บ มากอง แล้วก็ไปนำหา เขาเอิ้นอิหยังเกาะแม่ ไม้แทงเฟียงเดะเนาะ
อืม
ไม้แทงเฟียง แล้วก็ไปนำหาคนที่เขากองเป็นอีก ต้องขึ้นไปยายเฟียงทางเทิงย่างวนจนว่า บ่าวต้นเคยไปกองช่วยลุงเหลี่ยมอยู่ ไปกองแล้วก็ผู้หนึ่งแทงเฟียงทางล่างผู้หนึ่งก็ไปกองอยู่ทางเทิง ถ้ากองบ่เป็นมันก็จะบ่เป็นรูป อั่น กองเฟียงหั้นเดะพี่น้องมันจะเป็น แปลกแปลก <laughs> ต้องให้คนชำนาญชำนาญ เราต้องเฮ็ดได้แต่ทางล่างแหละพอฮอดสูงสูงก็ปล่อยให้ผู้เพิ่น อั่น ชำนาญเฮ็ด
อืม
น้อยไปหารูใหญ่
หาเวียกหาผู้ใหญ่ไป
นั่นทางทางหลังนั่นบ่ทันได้เปิดบ่
โอ้ห่วงเอาไหม
อืม แต่รูน้อย
อืม อืม อืม
โอ้เมียเลนนี่แหม อืม พี่รูบักใหญ่พี่ โอ้ พี่น้องเลน อันนี้ขวยปูนี่ครับเป็นเลนจั่งซี้แล้วก็จะมีรูลงไปเนาะ สำหรับพี่น้องบ่เคยไปหาก่นปูเนาะ ปูช่วงนี้เขาจะเอิ้นว่าปูจำศีลครับพี่น้อง โอ้ยแม่หอยไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายไปล่ะ โอ้ยหอยเน่า <laughs> ว่าแต่หอยไง มันก็จะมันมันเวลาเราไปเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บโดยเฉพาะเมนูอ่อมพี่น้อง อ่อมหรือว่าลาบจั่งซี้เนาะแซ่บเบิด ช่วงปูเข้ารูปูจำศีลแหมพี่น้อง ถ้าช่วง ช่วงหน้าน้ำนี่เขาเจ้าเอาไปดองเลยเนาะแม่
อืม
แบบว่าช่วงยามยามน้ำแหม ยามเข้ายามน้ำ เจ้าได้หลายหลายเอาไปดอง แต่แต่
รอเป็นไปกินดอก
มันเป็นตากินน่ะ
มันยาว
มันว่าว
อืม
เป็นจั่งใดแบบว่าเนื้อบ่เต็ม
มันบ่แน่น
อ๋อ มันบ่แน่น มันบ่แซ่บคือจั่งยามจั่งซี้
อืม
ยามแล้งยามไร่ยามนายามมันเข้ารูนี่พี่น้อง ปูแซ่บ ช่วงนี้ อั่น เพิ่นหมู่เพิ่นก็พากันสร้างรายได้จากนี่ล่ะพี่น้อง ก่นปูขาย โอ้ ตัวบักใหญ่เลย พู้นน่ะ คนขาย
ถ้าเจ้าคนผู้ขาย
อืม อยู่โซนทางพี้ก็มีบ้านอื่นก็มา คือจั่งบ่าวต้นบ่าวกรนี่ล่ะ คือจั่งคุณแม่นี่แหละ ก็บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเนาะครับ มาแต่ มาแต่อำเภอโพนทรายพู้นเนาะ มาก่นอยู่ในอำเภอเมือง <laughs> อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มาแต่โพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด
หาดีหาไปเรื่อยๆ
ก็ไปเปิดรูให้แม่ รูนี้อยู่สองรูต่อกันครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันลงไปนำกันบ่ พี่น้องว่าบ่าวต้นบ่าวกรปีนี้คือบ่เห็นไปหาปลาขอน อ่า ปลาขอนนี่ห่าลางหม้องมันก็แห้งไปเบิดเลยแหมพี่น้อง บ่าวต้นไปเบิ่งอยู่เดะ ถ้ามันแห้งไปแล้วมันบ่มีปลา ห่าลางหม้องน้ำก็บ่ทันแห้ง ก็ได้มีเวลาลงไปเบิ่งอยู่มื้อหนึ่งอยู่ หลังจากนั้นก็เฮ็ดธุระครับพี่น้อง ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับไปเฮ็ดงานนี่แหละครับ เกี่ยวกับ อั่น ไปหางานต่างประเทศนี่แหละ มัน มันหลายขั้นตอนไหมครับเฮ็ดงานต่างประเทศกว่าเราสิได้ไปเนาะ เพราะว่าเราไปแบบถูกกฎหมายแบบเราก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างเลย เพราะว่าเราบ่เคยไป เริ่มจากไปหาเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนพี่น้อง ไปเฮ็ดพาสปอร์ตก็ไปเฮ็ดอยู่ขอนแก่น ก็ไปเฮ็ดอยู่บุรีรัมย์ ไปคนละรอบกับของไอ้กวาง นั่นแหละครับ มันก็เลยอันนี้เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด ไปเฮ็ดมาแล้วก็ไปสมัครงาน ก็ไปสอบเอาเดะพี่น้อง บ่แม่นว่าไปสมัครแล้วได้เลยเดะ นะ ตัวใหญ่สวยสวย ไปสอบเอา ห่าเที่ยเราสอบผ่านแล้วเราก็ได้งาน บัดทีนี้ก็ต้องไปเฮ็ดเรื่องเอกสารตรวจโรคอิหยังอีก กว่าแต่สิได้พี่น้อง กว่าสิสิได้ไป อันนี้ก็ต้องไปยื่นวีซา กว่าสิวีซาสิออก กว่าที่มื้อบินสิมาครับ ใช้เวลาดำเนินการสามถึงหกเดือนพู้นพี่น้อง ครึ่งปีพู้นเนาะ คนก็ไปสอบหลายแม่ฮอดโพงแล้วแม่ ฮอดโพงพู้นแล้วพี่น้อง คนก็ไปสอบหลาย ค่าใช้จ่ายก็แพงพี่น้อง บ่แม่นว่า อั่น สอบผ่านแล้วแล้วก็ไปเลยบ่แม่น เราก็ต้องเสียเงินอีก ค่าใช้จ่ายก็สูงคือกันครับ แม่ระวังสับเด้อฮอดโพงแล้ว นั่นนั่นนั่นพ้อตัวแล้วนั่น โอ้ นอนอยู่นั่น โอ้ย นอนมิดซีรี <laughs> นอนมิดซีรีเลยตัวนี้
หา
อือ คือจั่งฮอดพู้นแล้วบ่พ้อหม้อง <laughs> ค้นหารูไอ้กร <laughs> ไอ้กร ไปหาไกลแท้ บ่มีรูแล้วบ่
เอาน้ำกินเขาอยู่ใส่
น้ำกินเราอยู่รถพู้นแหล้ว บ่ได้ถือลงมานำจ้อย
ว่า
โอ้ พู้นน่ะแม่ เขาเจ้านำมาจากแล้ว คนปู ข้างข้างรถเราเต็มอยู่พู้น ติแม่ เออแต่รูบ่ค่อยใหญ่ โอ้นี่นี่นี่ใหญ่บ่ บ่ค่อยใหญ่ปานใด รูน้อย <laughs> บ่เอาจ้อย เอารูใหญ่พี่น้องรูน้อยเสียดายแรง นั่งก่นพอปานพายเรือซั้นล่ะแม่ จั่งใดล่ะ ถ้าแม่นบ้านใกล้ใกล้ก็พอมานั่งก่นเล่นอยู่เดะเนาะแม่ แดดบ่ค่อยปานใด แดดอ่อนอ่อน อากาศเย็นพี่น้อง แล้วก็มีลมพัด มันก็เข้ากันเลย อยู่ได้เบิดมื้อจั่งซี้ แต่บ่เมื่อย ได้แล้ว หนึ่งตัว อ่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าแบตบ่าวต้นก็สิเบิดแล้วเนาะ มันแดงแล้วพี่น้อง เหลือบ่จักเปอร์เซ็นต์แล้ว จักหน่อยก็มันก็สิดับเนาะ บ่าวต้นก็สิจ่ง อั่น แบตไว้ เพราะว่าพู้นรถจอดอยู่พู้น เพื่อสิไปชาร์จแบตอยู่พู้น เดี๋ยวจะให้เครื่องมันดับนะพี่น้อง เดี๋ยวโทรศัพท์สิร้างเนาะ ก็สิจบคลิปไว้ก่อน แล้วก็สิให้คุณแม่เลาก่นต่อจักหน่อย บ่าวต้นก็สิไปหารูท่า จักหน่อยก็สิพากันกลับแล้วครับ